นั้นน่ะ ไม่ได้
โอ้
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะหนูก็จะมารีวิวของเล่น Balance Box นั่นเอง เห็นหลายๆคนเล่นซื้อมาเราก็เลยอยากจะลองเล่นดูนะ เรามาดูข้างในกล่องกัน นี่ก็จะเป็นตัวต่อหลากสีแบบนี้เลย แล้วก็จะมีฐานวาง ซึ่งเป็นฐานโยกเยกแบบนี้นะคะ นี่เราก็ เราก็จะมีการ์ดนะคะ นี่ก็จะเป็นการ์ดสุ่มนะ เวลาเราจะเล่นเนี่ย เราก็สุ่มการ์ดขึ้นมาทีละใบทีละใบ แล้วก็เราก็จะเรียงตัวต่อตามการ์ดที่เราได้แบบนี้เลย ซึ่งวิธีการเล่นก็ง่ายๆแบบนี้ไม่ซับซ้อนเลย วันนี้เราก็เลยจะมาลองเล่นดูว่าจะสนุกหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปชวนเด็กมาเล่นกันดีกว่า
มันมันต้องวางแบบนี้ก่อน
เดี๋ยวต้องใส่ข้างๆแบบนี้ไหมก็เอาสโนว์แล้ว
ของแม่ได้อะไรอะ reverse อีกแล้วอะ reverse คือมัน
ใช่
เอาใหม่ อ่า ตามใจชอบ อ่าได้นี่ตามใจชอบ มา
จะโอ้
ตัว Z
ตัวนี้เพิ่นเพิ่นปล่อยดูนะครับ อยู่สอดแจ้งตลอดเลย แล้วก็ตัวเนี่ยเม็ดครึ่งที่ปล่อยยัง
ได้ไหม
ปล่อยหลายรอบแล้วแต่ว่า
ได้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยว
มันอันนี้อันนี้ไม่เท่ากัน
ได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้ โอ้ เพื่อจะพัง อ่า นั้นได้ โอเค ของแม่ได้ตัว L อ่า ตัวนี้เหรอ ตัวยาว โชคดีนะเนี่ย
น่าจะไม่โชคดีละ
อู้ของแม่ได้ตัวนี้ ของแม่ได้ตัวนี้ ตัวนี้
มันไม่มีร่องอ่ะ
อ่า อันไหน อันตึง ตึง ตึง อันไหนจ๊ะ
อันนี้มันใหญ่
ได้
ไม่ได้
ได้ ได้ เชื่อแม่
ก็ต้องมีอะไรวางเป็นร่องก่อน
ไม่ไงล่อง <laughs> ไม่ได้ ไม่ได้ เดี๋ยวจะไม่ได้แบบนั้นน่ะ ไม่ได้ มั่วแล้ว ต้นแพ้อีกแล้วอ่ะ ไม่ได้ไง อ๋อ ตัวนี้ ของแม่ได้ตัวนี้
ระวังหลังแม่
วางเลย ก็สำหรับของเล่น Balance Box อันนี้นะคะ ส่วนตัวแล้วนุกก็ชอบมากเลย สีสันก็สวยงามสดใสน่าเล่น เอาไว้ฝึกสมาธิได้ดีเหมือนกันนะ นุกว่าค่อนข้างคุ้มเลยในราคาร้อยกว่าบาทเอง ลองหามาเล่นกันนะ เดี๋ยวนุกจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ Subscribe แชร์กระดิ่ง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
ไปอย่าเพิ่ง
ได้อยู่
มันต้องแบบ
วางตรงนี้ อ่ะ โอ้
อ่าเรียบร้อย
โอ้
อ่า สองรอบนี้แม่ไม่เหนื่อยแล้ว
เอ้ย
เห็นไหมอุ้ย โอ้
ใครชนะ
ชนะชนะ
โอ้ยใจชนะบ้าง
อันนี้คือ